สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวชิชยา นฤมิตกิจกมล ชั้นม หกทับหนึ่งเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์เรื่องสถิติ O-NET กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ โดยโจทย์นะคะให้มาอยู่ว่าครอบครัวหนึ่งนะคะมีบุตรอยู่สี่คน บุตรสองคนมีน้ำหนักเท่ากัน และมีน้ำหนักน้อยกว่าบุตรอีกสองคน ถ้าน้ำหนักของบุตรทั้งสี่คนเนี่ยมีฐานนิยมมัธยฐานและพิสัยนะคะเท่ากับ สิบห้า สี่สิบเจ็ดจุดห้า และ เจ็ด กิโลกรัมตามลำดับแล้ว ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของน้ำหนักบุตรทั้งสี่คนเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ เราจะมาเรียงข้อมูลกันก่อนนะคะ เขาบอกว่าบุตรสองคนมีน้ำหนักเท่ากัน และมีน้ำหนักน้อยกว่าบุตรอีกสองคน แสดงว่าบุตรสองคนนั้นนะคะ มีน้ำหนักน้อยที่สุดและก็ยังเป็นฐานนิยมด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่เป็น สี่สิบห้า สี่สิบห้า นะคะ แล้วก็จะติดค่าของบุตรอีกสองคนนะคะ ติดตัวแปรไว้เป็น B กับ C แล้วกันค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะ เราจะมาหา B แล้วก็ C นะคะ โดยเราจะหาบุตรคนที่สามเนี่ย หรือว่า B นะคะ จากหา B จากมัธยฐานนะคะ อย่างแรกนะคะ เราต้องหาตำแหน่งของมัธยฐานก่อนค่ะ จะเท่ากับ n บวกหนึ่งส่วนสองนะคะ เท่ากับ สี่บวกหนึ่งส่วนสอง เท่ากับ สองจุดห้า ค่ะ โดยจะอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ สองจุดห้า ตำแหน่งที่สอง แล้วก็สามค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะเข้าสูตรของมัธยฐานเลยค่ะ จะเท่ากับ สี่สิบห้า บวก b ส่วนสอง เท่ากับ สี่สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ เราจะย้ายสองไปคูณกับ สี่สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ จะเท่ากับ เก้าสิบห้า ค่ะ จะเป็นสองนะคะ ย้ายไปคูณกับ สี่สิบเจ็ดจุดห้า สี่สิบห้า บวก b เท่ากับ เก้าสิบห้า ที่นะคะ เราจะย้าย สี่สิบห้า เนี่ยไปลบนะคะ b เท่ากับ เก้าสิบห้า ลบกับ สี่สิบห้า นะคะ b จะเท่ากับ ห้าสิบ ค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะหาค่าของ c ต่อเลยค่ะ จากพิสัยนะคะ โดยพิสัยเนี่ยจะเกิดจากการที่เรานำค่า ต่ำสุดแล้วก็สูงสุดนะคะมาลบกัน โดยตอนนี้นะคะเรารู้ค่าต่ำสุดแล้วนะคะก็คือ สี่สิบห้า แล้วก็ค่าสูงสุดเป็น c นะคะ เท่ากับ เจ็ด นะคะ สี่สิบห้า ไม่ใช่ ต้องเป็น c ลบ สี่สิบห้า เท่ากับ เจ็ด นะคะ ที่นะคะเราจะย้าย สี่สิบห้า นะคะไปบวกกับ เจ็ด ต้องเป็นอย่างนี้ นะคะ c จะเท่ากับ ห้าสิบสอง นะคะ ทีนี้เมื่อเรารู้ค่าของ b แล้วก็ c นะคะ เราจะนำไปหาผลรวมเพื่อนำมาหา ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ค่ะ หา ค่าเฉลี่ยเลขคณิตจาก คณิต จาก ซิกมา x นะคะ ส่วน n จะเท่ากับ สี่สิบห้า บวกกับ สี่สิบห้า บวก ห้าสิบ บวก ห้าสิบสอง ส่วนด้วย สี่ค่ะ สิบห้าบวก สี่สิบห้า ได้ เก้าสิบ ห้าสิบ บวกกับ ห้าสิบสอง ได้ หนึ่งร้อยสอง จะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ ส่วนด้วย สี่ ดังนั้นนะคะจะตอบ สี่สิบแปด ค่ะ สี่สิบแปด กิโลกรัม เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เราจะตอบข้อสามค่ะ ผลรวมของ ไม่ใช่สิ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของน้ำหนักบุตรทั้งสี่คนนะคะ จะเท่ากับ สี่สิบแปด กิโลกรัมค่ะ ขอบคุณค่ะ